มะเร็งที่หัวตับอ่อนถูกเส้นเลือดห่อหุ้ม การฝังแร่ไอโอดีน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ช่วยยับยั้งมะเร็งได้ ผู้ป่วยรายนี้เคยทำการสลายก้อนมะเร็งด้วยการจี้เย็น และสามารถควบคุมเซลล์มะเร็งได้ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่ามะเร็งกลับมาเป็นซ้ำบริเวณหัวตับอ่อน ซึ่งก้อนมะเร็งอยู่ในลักษณะที่มีเส้นเลือดมาห่อหุ้มโดยรอบทำให้ไม่สามารถทำการจี้เย็นได้อีก ทีมแพทย์จึงแนะนำให้ทำการด้วยการฝังแร่ไอโอดีน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นการนำแร่ขนาดเล็กฝังไปยังก้อนมะเร็งเสมือนการฉายแสงเฉพาะที่ก้อนมะเร็ง เนื่องจากมะเร็งถูกห่อหุ้มด้วยเส้นเลือดปริมาณมาก เมื่อคนไข้หายใจก้อนมะเร็งจึงเคลื่อนไหวตลอด แพทย์จึงทำการหาตำแหน่งด้วยการใช้ ซี ที สแกน ควบคู่กับการอัลตราซาวด์นำทางหาตำแหน่งมะเร็ง โดยต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูง เนื่องจากมะเร็งมีเส้นเลือดอยู่ภายนอกหากเจาะผิดที่อาจทำให้เสี่ยงอันตรายต่อผู้ป่วยได้ การรักษาด้วยการฝังแร่นี้จึงเป็นการรักษาที่ปลอดภัย และเป็นทางเลือกที่ดีแก่ผู้ป่วยรายนี้
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด